ใหม่สุงคาน้องปีเมื่อในเตอ่อนเตกอเขามาแหลกคะกันเลยนั่นมาตัวจอมกันในคณะกันในได้ได้อยู่ในกุ้งเทปก้อยในคากันในในก้นต่างเมื่อเขาก็มาแหลกนำนาคณะกันในก็ติดห้องว่าของปังหลวงในคากูก็อันนด้ก็ติเป็นตั้งเขามันในคณะติดเป็นซอยเล็กๆแก็บๆกวไปจังไหนคาเขามาในเขามาตั้งรถในคณะเขาเตะเขามาในซอยจะลนสนิทวงสามคณะอยู่เขตปางกอกใหญ่ในคาสังว่าเขา เอาโลดมากกล้วยเนยก็เขาก็เข้ามาในซอยเจลันสนิทวงสามเน่ก็สุดซอยก็มาถึงกันในในคณะ,ะเขาก็ไปเข้ามาอินก็เขาก็ต็มาเจอสะพานรอยคมแม่น้ำในค่ะเขาขึ้นมาเหนือสะพานยาเขาก็มายาเฮิวิ่งผ่านคขะวาเฮืร์นก็เก็ตเป็นเฮืรฮับส่งก้นกว,นกว่าแหลคณะ,ะอันนี้ก็เฮิรนก็เก็ตผ่านบ้านตีวัดปักน้ำใหคณะกนะ็ พรา่ามาเลยวัดปักน้ามเน่ก็อย่าลืมมาแวะปักกันในคณะ,ะกันในก็ถ่ายรูปจนในก็ห้างดีนาในค่ะตั้งว่าเข้าไปลงมาจากสะพานย่าเขาก็เต็มมานย่าร้านขายของคณะ,ะเขาก็ไปเข้ามาเลยค่ะเขาก็เต็มมานย่าร้านขายของกินจนไในขาย อาหารปลาจะในขณะของขายก็มิเจนในค่ะกันในในเขาติดขายของเสาร์อาทิตย์ในคณะสังว่าเฮามาวันธรรมดาในก็ไลค์ะณะไลมัถไทยรูปแบบแบบอัมพมิตรก้นอานาโนแม่ค้าเขาก็ติดขายเสาร์อาทิตย์กล้วยในค่ะวางเสียงก็ติดพูยอยู่กูวันในคณะอันตีเขาขายอาหารปลาจะนั่นคณะว่าเฮามาวันธรรมดาในเฮามาให้อาหารปลาก็ไลค์คณะเขาก็ย่งขายอยู่ค่าแต่ว่าขายของกินจะได้ได้เขาติดขายเสาร์อาทิตย์กล้วยในค่ะ สังว่ามาแหลกกันในแต้มผิดหวังคณกะกูก็กันในกอเตมีให้ทำกิจกรรมนำหนากในค่ะแล้วก็มาแหลชมตัวของอมือกูป,ปอกๆก,ก็มีคณะเขาเตโช้ยโชว์ชวได้ผมเจะคนอเขากเตตั้งว้ขายจนในก็ไรมา,าตู้ฮะไรมาซื้อจนในคณะกันในก็เตปิ้เสียงคือเสียงใหญ่อะนอนในๆนะก็ก้นเข้ามาในนนำหนาคณะในเสียงในในเสียงในกอเตปิน อ่าแสงตีม um so ัตตะ4จะในวาดภาพจะในขนาดยอกอเตมัสซือของอ่าที่ระลึกจะในขนายอกอม้าเฮ็ดอ่าสร้อยโซ่แหวนจะในกลไกขนาก้นกลืนน่ะขนากันในแน่ยอกอกําในเฮาก็เตออนเตก็เขาเข้ามกว่าแทงฝั่งอุ่นในขนาไปคําตึดๆกติมัญญสะพาน คามแม่นําแทงในคณะนะสะพานกันในก็เขาเตะแ,แต่งไว้หางนีคณะนะก้นมาไทยลูกก้นนะะําในค่ะเยยวก็เตะมีไม้แผ่นไม้หอยไว้จมเจอสะพานสะพานลอยในะคณะนะสะพานคามแม่นําในะคะ่ะเขาก็เอามาแต้มจือเข้าห้าไข่แต้มเอียงก็แต้มไรขนะาดเยอะก็เอามาหอยไว้ในคะ่กะกันในก็ก้นมาแหล่นนาคณะเพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพคณะ แผ่นไม่จะได้ก็เขาก็เตะมาหอยกันไว้ห้ามเ่เต็มหลวงกฤนิสิงค์ค่ะกูก็กำเนิดเขาก็ติดคามกับแทางผังคณะพอเขาลงมาจาักพังในเย้าในก็เขาก็เตะม้ายล่านอาหารคณะฝั่งแน่แต่ติป็นล้านอาหารแบบว่าอยู่ในห้องแอร์คณะกูก็สำหรับเพลไปแล่เฮ่ยๆเยนาในก็ใครมานั่งตักแอร์ก็ไล่คณะกันในแต่มีห้องแอร์ค่ะ อันนี้ก็แผ่นตีเขาซื้อก็ใครเตมออียงก็เตมเหว้าห้อยไว้ก็ดีสะพานขามนำขนาพอมาซื้อผังในก่อยลรคะ่ะอัมปอกาขนามี20บาท40 30เจ้นในคะ่ะไปมาตั้งเฮือเขาเติมมาหันป้ายตลาดค่ะวันได้เขาขามาฝั่งในขนะฝั่งในก็กันหนำก็ติเป็นห้องแอร์ในขนาเพราเขาไปมาสุดยาเขาก็ตดมาเจอร้านอาหารในคะ่ะเหีุพอเขาไปปนร้านอาหารในกว่าแทางอินก็ ตมีร้านค้าเล็กๆน้อยๆขนาเขาก็ไดขายอ่าหลายเมลในขนาสโคเตอในก็มีขายค่ะเฮาก็ไดออนแต่ก็เขาก็ตุ้ตบสุดขนาวังมีอีหยังพอเฮาไปมายาเฮาก็ได้มายาวัดขนากแพงปางสังนี่ค่ะว่ากันในก็ได้เป็นถ้าฮื้อขนาตีฮื้ออันตีมาฮับคนคนมาแลขนาดกูก็เอาก็มาขึ้นฮือกันในขนาย่ก็มาลงกติกะวัดในค่ะ บ่เขามาตั้งเฮือไหนได้เขาลงจากเฮ่อเราก็เข้าไปเขามากาตีมานีร้านอาหารในคณะร้านอาหารอัน,นี้กมุอไก่เข้าไปผ่านมากค่ะกูก็เ้วก็เข,าก,เขาก็ตีแวกกินกว๋วยเตี๋ยวก่อนในคณะสั่งกว๋วยเตีย๋ยวต้มยำม,มากค่ะวันในสมสมเพชรเพชรตีเนะตั้งแดดใหม่ก็ กินหวานไปนั่นเองค่ะสังว่าเข้าก่าเลยตีตีตีคือเสียงใหญ่ห้าก้นก่าเล่น้ำห้าในเขาต้องย้อมห้าไพลค่ะนะอาหารมันตีกาดนค่ะกันไนก็เหมือนกันคณะอาหารก็ตีกาหตั้งนอกค่ะเพราะมันเป็นตีเลกเขาก็เลยขายกุ้งวันคณะอาหารในกาก็เป็นทางนอกรูให้มันหวานกล้วยไหนค่ะเพราะกาเห็นหวานเห็นได้ได้ปอกเดยวดกล้วยคณะเขาแทงเอาค่ะร้านในแต่อร่อยคณะต้มยำขาใไนก็ส้มหรีแว่นไหนเขาจะหมัก พาเจ็ดคณะกนะแบบนั้นในหอมเลยก็ส้มรีค่ะแล้วก,ก็เขาสั่งมาป้าหมูสเต็กในคณะนะหมูสเต็กีนก็อร่อยคะนะน้ําจิ้มเขาก็อร่อยน,นะใน,น,นอ่หวานแห้งคนะวางร้านในได้น้ําจิม้มหมูสเต็กเขาในได้วาดวหวานวเนอาในคณะร้านในได้มอกแมนกวก้ในคณะอ่หวานแห้งค่ะก็ใน,นก็กินอิ่มกินเต็มแล้วก็กาในก็ไปมากขึ้นเอนาคณะมาแวะให้อาหารปลาในะคะ่ะอาหารปลาในก็หมูกาคะนะนึ่งปุ้งใหญ่ๆจังไหนก็20บาทกก้ในะคะ่ะ แล้วก็เขาก็เตะมานางังหิมหิมแม่น้ำเนี่ยก็ให้อาหารปลาคณะป้ายของปังหลวงนีนก็เติอยู่ตรงคามเตอันเข้าไปในคณะกูก็ฝั่งนู่นได้ไดมีของขายทางคณะมีแต่ฝังในก็ไหนคะเขาก็อยู่ฝั่งในตัวอกว่าก็เติหันป้ายป้ายป้ายตลาดคณะปลาในแม่น,ำน้ำในก็เขาเลี้ยงไว้ห่าให้ถือกหพูานะหรือว่าปล่อยตามธรรมชาติกว่ามั่วค่ะเขาเตมแงบกินคณะ สังว่าเข้าเอาอาหารเม็ดปล่อยลงกว่าในแด่มาหิมกันกินทำว่าเต็มลงกว่าคันนี้เฮอ,อันนั่นก็เต็เนเฮกวนต่างเมืองตีอันเขามาแหล่คณะเฮในพอเขาเมากว่าแหล่ในเขาเตอ่อนกว่าแหล่หลายตีไ้หมู่คนะแต่ว่าก็เต้มเฮออันตีเมากว่าแหล่คนะหลังจากเขาให้อาหารฟลาเขาก็กำาันเขาก็ไปมือขึ้นเดียวค่ะกูก็สังวัตใต้ก็เขาสนใจไข่มาแหลกกันในไหนก็ อ,อันนี้ก็เตเป็นรถตั้งออกตีอันเขาเข้ามากก็เต็มมีรถแรงเข้ามาให้คณะรนถะแรงอันนี้ก็เตกว่าถึงตีรถไฟไตหลินคณะรนถะไฟไตหลินฮ่าต้องถามเอาต้วยแทงกัมคณะว่าเขาผ่านกันเลยกันเลยพองเลนะยค่ะะย้อก่อนนี่ก็ติเป็นป้ายวินมอไซไค์เลยค่ะป้ายวินมอไซค์ในเขาเขาติดแต้มไม่ตีเขาก็ากาส่งให้ก็มีกามันเลยคณะนะคลิปน้องปีอ่อนแรลก็ย่อกว่าตีนในย้อสังวาเก่งเนละยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปันพองค่ะยินจุ้มใหญ่ๆนํำน้าค่ะ